สาวกระแตตอบชัด ใช่ดราม่าลูกสองถูกซ้อมจริงหรือไม่คะแม่งานนี้จากประเด็นที่ถูกข่าวเมาท์มอยว่าดาราสาวที่เคยโด่งดังชีวิตเปลี่ยนหลังจากแต่งงาน มีลูกสองโดนสามีลงไม้ลงมือถึงขั้นบีบคอกันเลย เพราะจับได้ว่าสามีนั้นมีเมียน้อยล่ะค่ะ จนต้องเข้าแอดมิดถึงโรงพยาบาล งานนี้ชาวเน็ตแห่เดาไปต่างๆ นานาหวยก็ไปตกที่ดาราคุณแม่ลูกสองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเป้ยปานวาดหนิงปณิตา กระแตศุภษรล่าสุดนี้ทางนายเอนเตอร์เทนได้มีโอกาสเจอสองสาวอย่างหนิงและกระแตจึงถามถึงประเด็นนี้ว่าหนิงยืนยันเลยค่ะว่าไม่ใช่เธอ เพราะว่าเธอไม่ได้เป็นคุณแม่ลูกสองจ้า ส่วนสาวกระแตที่ถูกโยงเพราะเป็นคุณแม่ลูกสองเธอก็เผยว่าไม่มีอะไรนะ สามีอย่างหลุยนะก็คือดีมาก คนที่เป็นปัญหาในเรื่องนี้น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ตัวกระแตเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่คนนี้เนี่ยเขาทำให้คนอื่นเดือดร้อนตกเป็นประเด็นด้วย สามีแม่สามีก็ไม่สบายด้วย ที่จะพูดถึงเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ใช่บ้านเราแน่นอน ครอบครัวเรามีความสุขมากค่ะ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องชู้สาว หรือทำลายร่างกายเลย งงมากตอนมีชื่อถูกพาดพิงถึง ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้สึกว่าไม่โอเค เพราะไม่อยากให้คนอื่นมามองครอบครัวเราในแบบนี้ ส่วนสามีก็ชิวๆบอกไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจหนิงเองก็กล่าวเสริมค่ะว่ากระแตเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก ในเวลาที่เรานั่งเมาส์กันในกลุ่มเนี่ยมักจะพูดกันว่าเธอน่ะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ สามีเนี่ยเขาคือโคตรดีเลย ไม่มีปัญหาจุกจิก แถมยังเอาใจใส่ลูกๆและครอบครัว ส่วนประเด็นที่มดดำมาจี้ถามก็เข้าใจเพื่อน เพราะว่าเราเล่นกันแบบนี้ไง เราสนิทกันมาตั้งแต่เด็กคือยังไม่ได้เข้าวงการเลยด้วยซ้ำเวลาที่มีข่าวอะไรแบบนี้ตัวหนิงเองและสามีจินก็เฉยๆค่ะ ชินกันแล้ว แต่ที่ห่วงคือคนรอบข้างพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ หากมีความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ